ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่แดงนะครับที่ ในสวนแล้วนะครับ ซึ่งสวนนะครับอย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้ว่าการเดินทางขึ้นมานะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากครับผมเพราะอยู่บนเขานะครับ และที่สำคัญครับ เราก็มาถึงหน้าสวนอันดับแรกเลยนะครับ ผมได้เห็นกับทุเรียนต้นอายุ 30 ปีนะครับนะที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้แล้วก็นะครับ ต้นทุเรียนต่างๆนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากทั้งทุเรียนเอยลองกองเอยนะครับ บรรยากาศสวยมากครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกของพี่แดงก่อนนะครับว่า พี่แดงเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาแล้ว และก็หยุดใช้ไปพักหนึ่งนะครับ และก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับ และทำไมถึงเปลี่ยนใจกลับมาใช้อีกทีนึงนะครับนะเดี๋ยวฟังพี่แดง บอกเล่าให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านนะครับ ได้รับฟังไปพร้อมกันครับผม ครับ ไอ้ก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรครับอาจจะต้องมีการนะครับพูดประเล็ดบ้างนะครับนะพูดเหนือบ้างไทยบ้างไทยคำเหนือคำนะครับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องซีเรียสนะครับนะอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของคนเมียงนะครับนะ
โอ้ คุยบ้านเราเนี่ย <laughs> คุยบ้านเราเนี่ยแหละ
<laughs> นะครับผมก็คือนะครับ ไอ เป็นอย่างนะครับก็ถึง ไอพี่แดงเนี่ยถึงกลับมาใจธรณีสยามนะก่อนหน้านั้นมันเป็นอย่างครับถึงว่า ใจธรณีสยามมาได้แต่แล้วมาก่อนใจมาได้กี่เดือน
ใจมาได้พักหนึ่งไอ้ สุดหนึ่งเหอะ
ครับผม
ปีหนึ่ง แล้วก็หยุดใจไป ที่นี่หันต้นมัน แย่มันโทรมก็เลย สั่งของบิ๊กนุ่มมาอีก
ครับผม
จะเริ่มจะซีดแล้วนี่นะเพราะยังไม่ว่างซีดเนี่ย
ก็คือครับผมก็คือนะครับ เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอย่าง ดูเห็นหลายๆนะครับหลายๆแบรนด์หลายๆนี่เขาทำออกภาพออกมาให้ดูก็อยากจะลองใช้บ้างนะครับ ว่าเขาจะดีจริงไหมนะครับ แต่สุดท้ายมาก็เปลี่ยนใจกลับมาใช้ผลิตสยามของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับครั้งนี้นะครับบิ๊กนุนะครับได้ลุยถึงสวนมานะครับ เพื่อมาดูว่าปัญหานั้นนะมันเกิดจากอะไรสาเหตุแบบไหนนะครับทำไมนะครับคุณพ่อถึงต้องเปลี่ยนใจจากยี่ห้ออื่นเพื่อกลับมาใช้ธรณีสยามอีกรอบหนึ่งนะครับนะและที่สำคัญครับเมื่อกี้นะครับเราได้เห็นนะครับว่ามีต้นเนี่ยอายุ 30 ปีต้นนี้นะครับ ว่าเขามีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่ามันมีปัญหาแบบไหนนะคุณพ่อเนาะ ต้องนี่เนาะมันฉีดไปก่อน
ต้นมันเน่า เนี่ย
อันนี้คือรักษาขึ้นมาละดีขึ้นมาละเนาะ
ต้นเน่า ครับผมมันขึ้นมาแล้วเหรอ
อันนี้เอานาลายพี่ดินฉีดไปยังครับ
อันนี้ยังบ่ติดไอ้ปีนี้นะ
ครับผมปีนี้ไม่ฉีดไอ
เพิ่งสั่งมันยังบ่วางติดเดี๋ยวนี้เพิ่งสั่งมาเนี่ย
แล้วไอปีก้อนไม่ได้ปีก้อนที่ว่า
ปีก่อนติดไอ้หลับไปแล้วเลย
ที่ แล้ว
แล้วมันขาดช่วงไง
ไอตอนลาดปีแล้วเนี่ยมันดีขึ้นก่อน
ดีเริ่มดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นแล้วก็
นี่หยุดไปอ่ะ
หยุดเลยหยุดไป
มันหยุดไป
นะครับพี่น้องเกษตรกรครับนะ ละลายพิดินนะครับ ผมจะบอกเสมอนะครับ ว่าให้ใช้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าการที่นะครับเราใช้นะครับเพื่อรักษาโรคและพอเขาหายเราก็หยุดใช้นะครับนะวันหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ดูแลเขาต่อเนื่องนะครับเขาก็เป็นโรคอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่มียาตัวไหนในโลกครับที่รักษาแล้วนะครับจะหยุดแล้วหายไปตลอดนะครับ ไม่มีนะครับเหมือนคนเราแหละครับคนเราป่วยนะครับนะ ปวดหัวกินยาแก้ปวดหัว หายปวดหัว แล้วไปทำงานต่อกลับมาปวดหัวอีกก็ต้องกินยาแก้ปวดหัวอีกนะฮะเหมือนกันครับผมส่วนนะครับต้นไม้ก็เช่นกันนะครับ ต้นไม้นะครับ ถ้าหากเราใช้เคมี อันนี้ผมจะไม่แนะนำผมจะบอกว่าถ้าใช้เคมีเราก็ให้ใช้เฉพาะช่วงรักษานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้เคมีนะครับ เราก็ดูแลเขาโดยการใช้นาลายพิมพ์ดินนี่แหละฮะฉีดพ่นดินบ่อยๆนะครับนาลายพิมพ์ดินผสมผงมิแจ๊สฉีดพ่นดินบ่อยๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างจุลินทรีย์ที่ดีนะครับให้กับดินนะครับ ก็เพื่อเวลาที่ฝนตกอากาศชื้น เขาจะได้ไม่เกิดเชื้อรานะครับ เช่นนะครับที่นี่อยู่บนเขานะครับ แต่นะครับต้นนี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่ง เวลาฝนตกมานะครับ อย่างเรารู้แล้วครับน้ำมันจะแอ่งขังลงมา บางทีก็น้ำท่วมนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเรื่องจุลินทรีย์ที่ไม่ดีต่างๆ ในดินเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับ เชื้อราต่างๆมีอยู่แล้วนะครับนะอยู่ที่ว่าเขารอโอกาสนะครับที่เขาจะ แสดงผลนะครับนะอีกครั้งหนึ่งก็นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอินทรีย์เคมีหรืออินทรีย์เลยเนี่ยเขาจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นเคมี ให้ใช้เฉพาะในช่วงที่จำเป็นเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกนะครับว่าการสะสมเคมีเยอะอาจจะทำให้เป็นปัญหามากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนาลายพิมพ์ดินของเรานะครับ ปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับ ฉีดพ่นบ่อยๆทำให้เขาสร้างจุลินทรีย์ปกป้องต้นไม้ของท่านไว้นะครับนะเดี๋ยวให้พ่อพาไปดูในสวนดีกว่านะครับ ว่าในสวนมีอะไรบ้างและเป็นปัญหายังไงนะครับนะพ่อครับ นี่คือต้นหลงลับแลนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เห็นอยู่ว่าตลาดปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้กินเนี่ยนะครับ บางทีก็กิโล500บางทีกิโล1,000บางทีกิโล800บางทีก็กิโล200แล้วแต่ช่วงฤดูแต่ว่านะครับ นี่คือต้นของหลงลับแลนะฮะ3 ปีก็
35 ปีแล้วต้นนี้
35 ปี เนี่ยฮะต้นใหญ่มากเลยนะครับไปเดี๋ยวข้างบน
ต้นใหญ่ต้นสูง
นะมีเข้าอายุ10 ปี 20 ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ใจแล้วนะทุเรียนนะ
ได้ 20 ปี
ตั้งแต่20 ปี ขึ้นไปเลย
โอ้โห อันนี้กระโหลกครับเนี่ย
นี่หมอน
อ๋อหมอนทอง
อันนี้บติด
พอผ่านกันอ๋อพุ่นมืออยู่บนพุ่น
น้อยเนาะ
มืออยู่บนพุ่น อ๋ออันนี้หมอนทองเขานี่ก็30 ปี
นี่เนาะ30 กว่าปีแล้วส่วนเต็งนี่นะ
เดี๋ยว
30-40 ปีแล้ว
งามอยู่นะ
แต่ก่อนเป็นป่าทุเรียนทั้งนั้นเลยแล้วมัน
ทุเรียนมัน
โตมัน
ของปอที่ปลูกไปธรรมชาติเนาะมันก็เลยได้เกณฑ์บ่หลาย
ธรรมชาติ
เนาะได้เวลาเขาตัด ไอ้ลูกเนี่ย นะครับ เขาฮับตรงไหนปอฮับลูกพุ่นนะ
ครับหมอครับนี่เลย
<laughs> นี่มาฮับลูกพุ่น
เจ๊กระสอบ
<laughs> นี่ว่าเอากำลังซอวิลุมพุ่น
เจ๊กระสอบ
โยนลงมา
โยนลงมา
ของปอมีไหนบ้าง หลุมพุ่นแล้วก็บนเพ
มีเขาห้อยไปด้วย
นั่นก็
เขาห้อยเป็นในด้วย
แล้วปอเอายาไปฉีดปอฉีดจะได้ ก็มาสูงขนาดเนี้ย จะโดน
บ่ใจเสียงคนยาธรรมดานี่แหละ
ไอ้ห้องฉีดนี่เก้าพอปุ่นป่าอยู่ปุ่นยอดปุ่น
ดูมันกิ่งมันได้ แห้งไปแล้วบ่
ครับผมกินมันแห้งมาเป็นยาเรามากินพอบ่มีใช่ไหม
มันนี่นะ
ครับผมเดี๋ยวต้องไปห่อเข้าใกล้ๆเพราะว่าเมื่อกี้
เนี่ยหลงเนี่ยหลง
เนี่ย
เนี่ยดูต้นนั้นนะ เนี่ยเรานี่
อันนี้ อ๋อนี่เน่านี่ อันนี้นะครับเป็นโรค
พอหักแล้วทายาไปหนหนึ่งก็
ท็อปเข้านะ ท็อปเริ่มเข้าแล้วนะฮะก็ต้นเน่านะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยว อันเนี้ยต้องใช้นาราพิบดินผสมผงบิ๊กแจ๊สนะครับฉีดพ่นตั้งแต่ ดินนะต้นแผลนะฮะ ถ้าจะมีนารายเพิ่มฤทธิ์ก็คือตัวสัจใบของเราเนาะผสมไปด้วยนะครับมันจะสูดซึมเร็วขึ้นแต่ต้องถาแผลใหม่นะตรงนี้
ไอ้
นะ
ละลายพริกดินเขาสีดดินแล้วเขาสีดขึ้นต้นนี้ได้ก็
ครับผม
ได้นะ
ได้ครับผม นะแล้วก็ อันนี้ เป็นแผลคู่หูบนนะ เป็นน้ำไหล
แต่มันยุดแล้วนะต้นนี้นะ
อันนี้เริ่มแห้งแล้วว่าปกติมันจะต้องมีเป็นแผลน้ำไหลเนาะ
แห้งแล้ว ที่ถ้ามันหาน้ำไหลน้ำเยิ่มแล้ว
แต่ปัญหาคือว่าฝนมันตก ฝนมันตกเนี่ยโอกาสที่มันกลับมาเนี่ยมันสูง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกแหมนะเพราะว่าเขาอยู่บนป่ามันเป็นมันห้อนจื้นนะพอน้องอยู่ก่อนเนาะ ห้อนจื้นนะครับโอกาสที่มันจะเป็นแหมมันก็มีอยู่นะครับ นะเอาโอ้ไผ่มันเปลี่ยนมาขึ้นมาแปลงนะพ่อนะ บนมันนะ <laughs> เนี่ย ก็ว่าไอ้ปืน ลาดซีเมนต์ก็ถึงว่านี่แล้วไผ่มันคือเปลี่ยนมาลาดซีเมนต์เนี่ย
สั่ง มอเตอร์ไซค์
<laughs> นะ โอ้ยนี่ออกกันไหล
นี่หมอนเนี่ยไม่รุ่นเนี่ยเดือนอย่างไรมันจะดีตัดอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
อันเนี้ยผมพอแล้วนะครับพ่อ อันนี้เป็นปัญหาราชมพูนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหารุนแรงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ใช้ผงบิ๊กแจ๊ส ผสมกับสูตร1สูตร2แล้วก็ฉีดพ่นเลยแต่ของพ่อเนี่ยทุเรียนยังติดลูกอยู่เงี้ยต้องใช้เป็นสูตร3สูตร4นะครับนะใช้เป็นสูตร3สูตร4ผสมกับ ผงบิ๊กแจ๊สนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับ
อันนี้
แล้วก็ตามท้องกิ่งด้วยนะครับ เพราะว่า
เป็นลูกตั้ง3 ปีเนาะ
ปัญหานะครับ เดี๋ยวกิ่งมันจะหัก <laughs> เพราะว่าราชมพูเข้าอย่างนี้นะโอกาสที่มันจะ แพร่เชื้อเร็วค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า กิ่งอื่น เป็นลายบอกแป้งนี่ ก็เป็นลายก็แป้งนี่
มันก็ไม่บ่หลาย
เจือกิ่งมันแห้งฮักนะ
กิ่งแห้งนะ
ครับผม เป็นประมาณ
มันแห้งของมันโดยธรรมชาติด้วยจะได้
มันที่ว่ามันไออัตราการแห้งฮักการแห้งของมันอะหลายกว่า
มันก็อย่างนี้เลย
มันไม่กิ่งใหญ่กว่า
กิ่งน้อยเองนะกิ่งน้อย
กิ่งประมาณไหนประมาณเขียน
ประมาณนั่นแหละ กิ่งน้อยๆบางทีมันจะแห้ง
นะครับมันจะไปกินกิ่งไปนะเพราะว่าลามันเข้ามันเป็นอย่างล็อกเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จัดการเรื่องต้นเขาจัดการในชราก่อนนะ มีปัญหา มันเป็นตัวไล่แรงเท่าไหร่ครับผม ถ้าเป็นตัวไล่แรงอ่ะ อย่างราชมพูมันจะต้องกินตัวกินและกิ่ง แล้วกินกิ่งเท่แต่มันเนี่ยมันบ่กินกิ่งมันกินปลายยอดออกมา เพราะอันนั้นผมมีปัญหามันได้กินแค่ปลายยอดแล้วก็หักแค่ปลายยอด ใช่ผมมีเจ็ดผสมมาฉีดได้ อันนี้ออกอันนี้ร่วงหมดเนี่ย
ลงหมด ก็เยอะแล้วทำติดนะเนี่ยเยอะแล้วหลาย
ครับผม
คลิป
อันนี้ก็ถือว่าหนักอยู่30ปลาย อันนี้ปกติป่อตัดกิ่งแล้วป่อขวางนี่กะ
บอกคนไอ้ ต้นละกองออก มัน
แบบเวลาปอตัดอะปอตัดกะถ้าเป็นกิ่งที่มันแห้งปอตัดขวางเหล่านี้กะหรือว่าไปเผา
เอากิ่งแห้งมัน
ครับ
ก็ทิ้งถ้วยไปเลยถั่วไปเลย
เนี่ยดีแต่ว่าแป้งปอมันมีเชื้อราที่นักๆนะถ้ามันอันน่ะปอมันลามหมดแป้งอะบอกคือ เสียดายแต่ว่าดีป่ะของปอเนี่ยถือว่าดูแลได้งามเพราะว่าปอมันมีปัญหาที่เชื้อราหลาย นะครับก็จะมีเป็นบางจุดบางจุดแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาที่แก้ได้ เนาะเป็นไอ้ปัญหาพวกเนี้ย
อันนี้ สมบูรณ์บ่สมบูรณ์บ่นี่บ่
ก็คือ สมบูรณ์ผมเพราะว่านะครับ ปกตินะปอเพราะว่าถ้าหากมันเป็นเชื้อรา กินกิ่งเนี่ยนะครับไอ้กิ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยเกณฑ์หักมันแกงมันจะตาย กิ่งไม่จะตาย พ่อมันแกนเลยแกนหลองรุดมาเลย
โอ้
ครับผมก็คือแต่ถ้าหากว่า ผมป่อเนี่ยถือว่างามอยู่มันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าต้นมันจะสมๆน้อยหลังนะครับ
มันจะโซมข้างบนถึงว่าบนเขาน่ะ
ต้นนี้กับใบมันไม่ใบบะตั้ง เนี่ยอันนี้เวลาเดี๋ยวนี้มันเข้ามุกปลาย เข้ามุกปลายใบมันยังบ่สู้เดียดอยู่เลย ใบมันยัง ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าปอไม่ได้ใช้ยาก็ถือว่างามอยู่ในมุมของคนไม่ได้ใช้ยานะ ถ้าคนไม่ใช้ยาแบบเนี้ยงาม แต่ถ้าคนใช้ยาแบบเนี้ยบ่งาม <laughs> มันอยู่ในมุมมองของการใช้ อาหาร ถ้าหากว่าของป่อเนี่ยเป็นแบบ ไอ้ปล่อยแต่ธรรมชาติ ใบแบบเนี้ยกำลังงาม
นี่นะ
ครับผมแต่ถ้าหากว่าป่อใช้ยา ใบแบบนี้บ่ได้อย่างป่อเดี๋ยวปัญหาเข้า ปัญหามันเข้าทันทีเลยป่อ นี่ใบแก่มัน ปีนี้91ป่อเขาไว้ได้ประมาณ30 80 80แกน ถึงก็ป่อ
มันมาถึงต้นมัน
ว่าไอ้
เล็ก ต้นมันน้อย
ว่าปกติอ่ะปกติป่อไว้กี่แกนนี่
แล้วแต่เขาจะติดมือเลย
เนี่ยอันนี้เราปลูกในธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ติดเยอะเอาเยอะ ธรรมชาติเลย
นะครับ
ไม่ได้แต่งหน่วยมันเนาะ
แปลงนี้ไม่มีการแต่งลูกนะครับไม่มีการแต่งลูกไม่มีการนะครับไม่มีการเข้าไปสอยดอกไม่มีการปัดดอกนะครับปล่อยตามธรรมชาติครับเราจะได้ลูกทุเรียนที่ต้นหนึ่งก็ประมาณ30ลูก40ลูก50ลูกแล้วแต่เทวดาเขาจะ ปานีนะครับนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าฉีดนะครับถ้าฉีดผลิตภัณฑ์นะมันก็มีสูตร3สูตร4นะช่วยในการป้องกันการหลุดร่วงนะครับสูตร3สูตร4ป้องกันการหลุดร่วงทำให้ดอกติดดีนะครับเพราะว่าดอกทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราทราบกันครับทุเรียนต้นหนึ่งพอออกดอกมานะฮะ สมมติทุเรียนอายุ 5-7 ปีนะครับเขาจะมีดอกประมาณหมื่นดอก 10,000 ดอกครับเป็นลูกกี่ลูก นะครับถ้าเราคำนวณดูนะครับเป็นลูกกี่ลูกนะครับ10,000 ดอกนะครับ และเขาผสมออกมาเนี่ยเราได้หางแย้ได้กี่ดอก นะครับและเราจะไว้กี่ลูกนะครับซึ่งปกติที่พี่น้องเกษตรกรทำกันก็คือ เราจะดูนะครับว่า เขาเนี่ยให้ลูกได้เท่าไหร่ตามกำลังต้นนะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ดูกำลังต้นนะครับนะ ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ การดูกำลังต้นนะครับเป็นหลักสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าต้นเขาเนี่ยจะให้ลูกได้กี่ลูกจะไว้ได้กี่ลูกนะครับเพราะถ้าไม่งั้นปัญหาจะตามมานั่นคือครับหลังเก็บเกี่ยวต้นท่านจะโทรมนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าข้างบนเนี่ยที่พ่อบอกมีปัญหาเป็นแบบไหนผมไปครับ ไปครับผม นี่ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติ ทุกอย่างเลยธรรมชาติ <laughs> สิทธิ์แต่
ไป ดีผมมีลูกสาวถ้ามีลูกสาวไผ่เป็นเคยตาย
ไอ้ ของบิ๊กนุนะ
<laughs> นะ บอกว่าไผ่เป็นไอ้ลูกเคยพอแดงเนี่ยตาย
นี่ <laughs>
<laughs>
เนี่ยปล่อยธรรมชาติเรื่อยๆแต่เขาจะร่วงจะ ใหญ่โตขึ้นมา
เนี่ย เนี่ยอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันจะธรรมชาติเขาคัดสรรเขาเองเขาบ่จำเป็นต้องไปบางทีอ่ะแต่ว่าในส่วนที่เป็นธุรกิจ
นะ
เขายังอีบ่ได้ ของปอเนี่ยคือแบบ เขามีหลายเก้าเขามีหลายแปลง
มีหลายแปลง
และอย่างหนึ่งของเขา ต้นทุนเขาไม่ได้สูงนะ
ไม่ได้ลงทุนเยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับการที่เขาเอาลูกมาแกนเก้าหนึ่งเนี่ย30 40แกนเนี่ยก็ถือว่ายิ้มได้ละ
โอ้คุ้มค่าแล้ว
แน่ แน่เลยครับบอกเพราะฉะนั้นนะครับมันจะต่างกับคนที่เขาปลูกเป็นแปลง
<laughs>
แปลงปลูกใหญ่ๆเนาะ
เนี่ย
ปลูกใหญ่เนี่ยปัญหาของเขาคืออย่างหนึ่ง ระบบน้ำ สองน้ำก็ได้ซื้อ น้ำก็ได้ซื้อจะสูบน้ำก็เปลี่ยนการน้ำมัน
อืม เออ
ใจน้ำบ่ใจน้ำมันก็ใจไฟฟ้า มันก็แปลงเนาะมันก็บอกเพราะอันเก้าหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องไหวอย่างน้อยเนี่ย100แกนเบียงต่ำนะครับ
อือหือ
เก้าอายุ4 ปีนะ4 ปีออกดอกแรกจูบแรกนะจูบแรกเนี่ยเขาจะไหวกันประมาณ150 150เลยพอจูบแรก
แถวบ้านเขารับแลได้บ่ได้ปลูก4-5 ปีเป็นลูกนี่บ่มีเพราะมันอยู่บนเขาเนี่ย
นะฮะ ก็ลินลงก็หู้อยู่ว่าลินลงน่ะออกแกนมามีแล้วมีกินกะ
เออ มันเหยียบพูดอ่ะ10 ปีมันจะ คือหน่วยคือลูกได้เนี่ย
ที่มันออกแกนมามันมีกินกันนั่นไงกินกูมี
เออ
ซ่อนไว้อย่างเงี้ย <laughs> มีกระเปียก
อืม
ทุเรียนอย่างนี้ก็มีกระเปียกกินบ่มี
มันเป็นได้รีบลิ้นนะ
<laughs> นะนั่นแหละครับเพราะอันนะครับการที่เขานะครับ ใจลงทุนนะ เขาต้องไปหลายพอเขาไปหลายปุ๊บต้นทุนมันก็สูงขึ้นหนึ่งกับปุ๋ยกายากาอาหาร นะกาหลายๆอย่างกาคนดูแลกาคนตัดกาโอ้ยกาคนใจเขากาคนดูแลนะครับกาคนหัดเจียก เพราะว่าอย่างไหวหลายจำเป็นต้องโยกเจียก ผมปอได้โยงก่อนบ่โยง
โยง
นะโยงอีกอะ
เออนี่อีต้องโยงเนี่ย
ใครโยงเฮ้ย
จ้างเขามาโยงให้เนี่ยนี่กันต้องมัดโยง หมดอ่ะ
อ๋อนี่ไอ้
โอ้นี่ตอนนี้เล่นละยังไม่ได้พ่นยา
ในไอ้บนปุ่นเดี๋ยวติดตัดไปแล้วบนปุ่น
เพี้ย ตัดไปแล้ว สุกอนนะ
เนี่ย
นี่มันเหลือแต่
สุดก่อนได้ อะไรป่ะ
เลยบ่เยอะมันต้นมัน
ได้กี่ล้าน
หมดถึง ได้ไปเท่าไหร่หรอก
<laughs> นี่ว่าบอกมาตอบว่า15 ล้านครับอีกอ่ะ
เออ ยุอย่างอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องเกษตรกรครับเราก็มากันแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับ
เนี่ยมัน30 กว่าปีแล้วมันน่าจะ เนี่ยมันกิ่งมันแห้งไปเหรอ
เป็นยังที่ธรรมศาสตร์
เนาะ ธรรมชาติมันเนาะ
ธรรมศาสตร์ผมเป็นอย่างครับ
เนี่ยแต่ลูกมันมีเลยนะตัวนี้
มีปัญหาอย่างนั้นก็น้ำอยู่ ผมมาแต่ปล่อยบ่ป้าปัญหาอย่างแต่นอกจากปัญหาเรื่อง รากเน่าคนเน่าอย่างเดียว ปัญหาเรื่องครอบเข้าต้น
มันเนี่ยบนบ่ขึ้นเหรอเนาะ
น้อยๆนะ
บนบ่ขึ้นเหรอเนาะ
ขึ้นกะไม่ไหนก็มาแล้วไปพอก็มันไปมาสูบมันกะไปพอเห็นเก้าดี
ฮะ
นะครับพี่น้องเกษตรกรครับมากับบิ๊กนุครับเป็นแบบนี้แหละครับเรานะครับกันเองครับผมนะ พอพี่นุไปบ้านไหนก็เหมือนลูกเหมือนหลานบ้านนั้นนะครับเขาจะรับเป็นลูกเปล่าไม่รู้นะครับนะ นะครับ เนี่ย ปออีดยัง
โอ้เคยขึ้นดอยตลอดทุกวัน
ถ้าปออีดปอบอกนะ เนี่ย
เคยขึ้นดอยทุกวันเนี่ยมันตายหมดปวดลงหมดแล้วนะ ร่วง
ด้วงกิน
มันเข้าต้น
ที่ด้วงอ่ะตัวดี
นะ
ครับผมแต่ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนยอดเขาแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ซึ่งครับตอนนี้นะครับบนยอดเขาเนี่ยก็จะมีทุเรียนนะครับที่เพิ่งตัดไปนะครับ แล้วก็ปีรุ่นหลังด้วยนะครับ ซึ่งนะครับที่ผมดูอาการแล้วนะครับ ที่นี่ปัญหานะครับนั่นคือนะครับเรื่องน้ำนะครับ การขาดน้ำนะครับ เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ตัดทุเรียนไปแล้วนะครับ ด้วยความที่น้ำไม่ถึงอาหารไม่ถึงนะครับทำให้ต้นเขาโทรมนะครับโดยเฉพาะต้นนี้นะครับที่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับต้นนี้ตัดทุเรียนเป็นตัดลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็โทรมมากแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟื้นฟูนะครับโดยวิธีการฟื้นฟูนั้น เราก็จะให้เป็นนาราธิบดินนะครับผสมผงวิแจ๊สฉีดพ่นทางดินเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราสำหรับหน้าเห็ดที่จะมาถึงนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราไม่ได้เรียกว่าหน้าฝนนะครับ เราเรียกว่าหน้าเห็ดนะครับสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ปลูกบนเขาแบบนี้ นะครับ เห็ดมาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ นอกจากเห็ดแล้วอะไรมาอีกครับปัญหาเชื้อราต่างๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เจอท็อป บางคนอาจจะไม่ได้เจอกับเชื้อราที่เป็นอันตรายต่อ ทุเรียนนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเจอนะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่านะครับ เพราะสภาพพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับนะ ต่อมาครับ ทางใบนะครับ เราจะบำรุงด้วยสูตร1และสูตร2นะครับ สูตร1และสูตร2นะครับ เป็นสูตรชุดเป็นชุดเดียวกันกับทุเรียนเล็กนะครับ ซึ่งทุเรียนที่กำลังฟื้นต้นแบบนี้ควรใช้ทันทีนะครับ หลังจากตัดลูกแล้วนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ เพราะว่า ทุเรียนเนี่ยนะครับ เขาก็เหมือนกับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกนะฮะนะคลอดลูกไปเขาก็เหนื่อยร่างกายก็โทรมนะครับนะต้องการอาหารบำรุงนะครับเช่นกันครับ ถ้าเราไม่บำรุงเขาปล่อยให้เขาตามธรรมชาตินะครับ ถามว่าดีไหมสำหรับต้นที่ไม่ได้ไว้ลูกเยอะดีครับ นะให้แค่ อาหารเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขาพอประทังชีวิตได้นั่นได้ครับผมเช่นทุเรียนที่เอาไว้ไม่เกิน15ลูก20ลูก แต่ทุเรียนที่เอาไว้30ลูก40ลูกนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องบำรุงเขานะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่ใหญ่แล้วโตแล้วอายุนานแล้วหลายปีแล้วนะครับเขาจะแสดงอาการได้เร็วนะครับ เพราะว่ายิ่งทุเรียนนะครับยิ่งอายุมากเท่าไหร่นะครับ ปัญหาก็ยิ่งมากเท่านั้นนะครับเหมือนคนเรานะครับยิ่งอายุมากเท่าไหร่นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็มาเข้าถามหามากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะใช้สูตร1และสูตร2ฉีดทางใบนะครับ เพื่อบำรุงเขานะครับ และนะครับทุเรียนแปลงนี้นะครับ ก็มีหลายต้นเลยนะครับ ที่มีอาการแบบนี้นะครับนะอย่างพี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับว่า1ครับอาการกิ่งแห้ง ลำต้นแห้งนะครับ และที่สำคัญใบตกนะครับ ใบตกใบเหี่ยว ปลายยอดแห้งนะครับ นะฮะเพราะอาการเหล่านี้นะครับ ที่จริงนะครับไม่ได้เป็นอาการที่รุนแรงเท่าไหร่แต่รักษาได้นะครับนะซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านกังวลนะครับว่าโอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันจะตายไหมนะครับใช่ไหมพ่อ ก็
ได้แล้ว
ตอนที่พ่อเห็นอาการของแรกเนี่ยพ่อรู้สึกยังไงครับ ตอนที่พ่อเห็นอาการเขาครั้งแรกพ่อรู้สึกยังไง
ก็เอาไอ้
ตอนตัดเกมไปได้เล็กอ่ะจะบอกพ่อหันว่ามันโซมเนี่ย
โสมเลย
แล้วพ่อ ขึ้นไปจะไหนมันใจไปได้ห้อง
คิดว่ากว่ามันจะตายก็ต้องไอ้ หาไอ้ฮอร์โมนมาบำรุงมันอ่ะ
ก็เลยคิดถึง
คิดถึงไอ้ที่เคยใจของวิ่งลู่อยู่
นะนั่นแหละครับผมนะ
เคยใจของวิ่งลู่อยู่ก็เลยทิ้งส่งไป
นั่นแหละครับผมก็คือนะครับ หลังจากที่ตัดทุเรียนไปเนี่ยปัญหามันจะโทรมนะครับนะพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเทปนี้นะครับ เราจะมีการสอนคำเมืองไปด้วยนะครับมีการพูดแรปไปด้วยนะครับนะพูดไทยคำเหนือคำไทยคำเหนือคำหรืออาจจะเหนือทั้งหมดก็ได้นะครับนะซึ่งเราก็จะมีการแรปบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนะ เวลาที่คนเหนือมาเจอกันเขาจะอย่างนี้แหละฮะนะเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับอย่าลืมนะครับ เราต้องทำการบำรุงต้นเขาก่อนนะครับ แล้วพ่อ คิดไหมว่า พ่อคิดก็ว่าบิ๊กนู่เนี่ยจะมาหาพ่อถึงสวนนี่
บอกคิดเลยบอกคิดสักหน่อยเลยว่าจะมาหา
วันที่โทรหาเนี่ยพ่อว่าไดแม่บอกพ่อว่าได
ว่าไอ้บิ๊กนุเขาไปว่าดูสวนให้
แล้วพ่อว่าได
โอ้ก็ดีมา ดี
นี่ว่า
มาดูไอ้ต้นทุเรียนนั้น
เจียก็ว่าจะมา บอกโทรมาบอก
ก็มาเจียนเลย
<laughs>
มันนึกว่าจะมา
นะครับผม
ไม่คิดว่าจะมา
ครับผม ปัญหาของทุเรียนที่นี่นะครับ เอาตรงๆนะครับ ที่นี่แปลงสวยมากครับทุเรียนสวยมากนะครับ ตั้งแต่ผมเดินขึ้นมาดูนะครับ สวยนะครับ ในสายตาผมคือสวยนะครับ แล้วก็ปัญหาไม่ค่อยมีเชื้อโรคชรามีน้อยน้อยมากครับผม ที่จะเจอที่เราเจอคือหนึ่งรากเน่าโคนเน่าสองก็คือเรื่องปัญหาเรื่องท็อปที่เข้ามานะครับ เป็นแค่บางต้นนะครับนะ ซึ่งถือว่าเป็นแปลงที่ดีที่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปัญหาของที่นี่น่าคืออย่างเดียวครับ ต้นโทรมหลังจากเก็บเกี่ยวเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับตัด เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ตัดทุเรียนเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมบำรุงเขาด้วยนาลายพิดินและสูตร1สูตร2เป็นประจำนะครับนะ และที่สำคัญครับวันนี้นะครับที่เห็นในมือของบิ๊กนุนี้นะก็คือ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ ซึ่งพ่อ เอามาให้นะครับ เมื่อกี้เดินไปนะครับไปเจอเขาหล่นอยู่นะครับเขาตกมานะครับ อันนี้เป็นทุเรียนร่วงคาต้นนะครับ ซึ่งเป็นของโปรดบิ๊กนุเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเนื้อข้างในของหลงเนี่ยเป็นยังไงทำไมราคาถึงแพงนักหนาพ่อทำไมมันถึงแพงนะแพงหนาเนี่ยเรียนมันอร่อยขนาดนั้นเลยพ่อลองแกะดูสิ
หมดเลย
นะ
ดูก่อนเนาะ
นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพ่อปาดตูดก่อนนะครับเดี๋ยวบิ๊กนุจะแกะให้ดูนะมาสอดตูดกันครับผม
จะดีไม่ดี
นี่ครับผม อันนี้เป็นเซียนร่วงนะครับนะเนี่ยครับผม นี่ครับผมพี่น้องเกษตรกรดูใกล้ๆครับนี่ครับผมหนึ่งลูกเป็น1 เม็ด แต่มี2 เม็ดมี2 เม็ดครับ
2 เม็ดแล้วเนี่ย
มี 2 เม็ดครับก็เม็ดหนึ่งก็บิ๊กนุนะครับเม็ดหนึ่งก็ตากล้องนะครับนะ แต่ตากล้องได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอให้ดูบิ๊กนุชิมก่อนนะฮะถ้าหากว่าอร่อย นะฮะบิ๊กนุก็จะชิมคนเดียวนะครับตากล้องก็อดนะครับว่ามี2 เม็ดนะ <laughs> นะเดี๋ยวนี่ฮะสวยไหมครับ ครูอันนี้ทุเรียนที่สุกคาต้นนั้นหล่นนะครับแต่ว่าเนื้อแน่นมากเลย
หล่นจากต้น
คือไม่ได้เป็นปลาร้าเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ อันนี้ฮะ เสน่ห์ของนะครับ ของทุเรียนหลงเนี่ยนะครับคือรสชาตินะครับ นะฮะ นี่ครับ ใบทุกที่กินมันทุกสวนนะครับนะนี่ฮะ
ลองดู ลองดู
นะ
<laughs> ดีก็
พี่ น้องเกษตรกรครับเห็นไหมฮะ ไม่ได้จะอวดนะครับ เนี่ยฮะอันนี้คือเอกลักษณ์ของทุเรียนหลงลับแลนั่นก็คือกลิ่นไม่แรง นะครับคนที่ไม่ชอบทุเรียนเนี่ยเขาจะบอกว่ากลิ่นทุเรียนเนี่ยเหม็นนะครับแต่หลงลับแลเนี่ยกลิ่นเขาจะอ่อนๆนะฮะแล้วหอมนะครับนะเขาจะไม่เหม็นยิ่งเป็นดินหลงเนี่ยนะครับรสชาติจะดีมากนะฮะ ลองชิมไปดูนะครับพร้อมกันหรือยังนะ
เป็นไง
หวานนำ กิมมี่ตาม หวานนำกิมตามครับผม กิมตามมาทันครับผม เดี๋ยวขอลองอีกขอลองอีกคำหนึ่งนะ นี่แหละครับ ทุเรียนอร่อย ของจริงครับแบบนี้ครับ รสชาตินะครับเนื้อไม่เป็นเสี้ยน นะ เส้นน้อยครับผมแล้วก็ หวานนำ และมันตาม และหวานติดปากเลยฮะ พูดอย่างนี้ตากล้องหิวใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นไรครับผม ตากล้องหรือพี่น้องทีมงานที่อยู่ทางบ้านทีมงานนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถึงอยากจะทานอยากจะชิมนะครับพี่นุ๊กก็จะชิมให้หมดเองนะฮะ ชิมเผื่อนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับนะ อร่อยครับผมนะและนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูสวนของ คุณพ่อเนี่ยว่าสวนคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงสภาพยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะครับตอนนี้ขออนุญาต ทานก่อนครับผม ไปครับ